เอากอดอะไรไว้อยู่อะ แพ้วพราว ตัวอะไรลูก เต้าเจี้ยวออกไปเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูก่อนเร็วเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว เดี๋ยวแม่ดูก่อน มาดูสิเดี๋ยวแม่ดูก่อน ออกไป กอดอะไรอยู่ลูก อ๋อหนู หนูเนี่ยหนูหนู เขาได้หนูมา เต้าเจี้ยวออกไปแล้วเขาได้หนูมา เดี๋ยวหนูหลุดมือลูก เดี๋ยวหนูหลุดมือเต้าเจี้ยว หนูตัวใหญ่เลยกอดไว้แน่นเลยลูก โอ้ย จับหนูได้เหรอลูก ดูสิตัวอื่นก็ เฝ้ากันเลย นอนเฝ้ากันเลยทีเดียวนะ อ๋อเมษาอ๋อเสือสาว อันนี้เสือสาว เสือสาวหวงหนู เต้าเจี้ยวออกมาลูก เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว